คนที่จะตายเนี่ย จิตเนี่ยมันไปหาที่เกิดก่อน พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเห็น พระเจ้าท่านเห็นว่าคนเนี้ยตายแล้วจะไปไหน ทั้งๆที่คนนี้ยังไม่ตายนะ บางคนเนี่ยสามารถจะนั่งเห็นตัวเองว่าตัวเองตายแล้วจะไปไหน นี่คนเราไม่เชื่อกันหรอก ก็เชื่อพุทธเจ้าก็แล้วกัน พุทธเจ้าเนี่ยท่านมองเห็นว่าคนนี้ตายแล้วจะไปไหน ท่านเห็นว่าในร่างกายของคนนั้นน่ะมีปรากฏนิมิต เป็นวิญญาณปรากฏเป็นรูปสัตว์ เป็นรูปเปรต เป็นรูปเทวดา เป็นรูปมนุษย์ อยู่ในร่างคนนั้นแล้วเดินออกจากร่างคนนั้นไปสู่ภพภูมินั้น ทั้งๆที่คนนั้นยังไม่ตาย พุทธเจ้าก็พยากรณ์ไว้ได้เลยว่าคนนี้ตายจะไปเป็นอะไร ทำไมจึงรู้ได้ว่าตายเป็นอะไร ก็เพราะว่าใจคนนั้นน่ะมันรับ บาปรับบุญอยู่ขณะนั้นอยู่เป็นอารมณ์แล้ว